เงินทองไม่เข้าบ้าน การงานสะดุด ทะเลาะกับคนในบ้านบ่อย ลองเช็คดูหน่อยว่า คุณทำสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การวางสิ่งของขวางทางเดิน หรือหน้าประตูบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตู้ โต๊ะ ชั้นรองเท้า หรือแม้แต่กระถางต้นไม้เล็กๆ ถือเป็นการปิดกั้นพลังชี่ ซึ่งเป็นพลังงานดีๆ ที่จะไหลเวียนเข้ามาสู่บ้าน เมื่อพลังดีๆ เข้ามาไม่ได้ ก็ส่งผลเสียกระทบได้หลายด้าน ตั้งแต่เรื่องเงินทอง โอกาส และโชคลาภที่เข้ามาได้ยากขึ้นทำให้พลังงานในบ้านหมุนเวียนติดขัด ส่งผลต่อสุขภาพให้รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่สดชื่น ไปจนถึงปัญหาความสัมพันธ์ภายในบ้าน ที่อาจจะเกิดความขัดแย้งบ่อยกว่าปกติ วิธีแก้ไม่ยากเลยค่ะ แค่ลองจัดทางเดินและหน้าประตูให้โล่ง โปร่ง เหมือนเรากำลังเปิดประตูต้อนรับความสำเร็จและความสุขเข้ามาในบ้าน ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ถ้าอยากรู้เคล็ดลับฮวงจุ้ยดีๆ ที่นำไปปรับใช้ได้จริง เพื่อเสริมสร้างพลังงานที่ดีให้ชีวิต อย่าลืมติดตามอาจารย์มาศสินแสฮวงจุ้ยที่อยากให้ทุกคนเฮงไปด้วยกันค่ะ